มัจจุราชสีรุ้ง ภาคหนึ่ง ตอน สิงห์สาวแห่งสาละวิน ประพันธ์โดยพนมเทียน บทที่สามสิบสี่ ทันทีที่ลับตาสุรพลหล่อนหยิกที่ต้นแขนแล้วต่อว่า แต่คุณก็แสดงได้ดีที่สุดแล้วนี่ไม่ผิดเป้าหมายอะไรเลย เรียบร้อยดีหรือเปล่าคะเมื่อกี้ กลิ่นมันไม่ค่อยจะดีนักมีอะไรแทรกแซงเข้ามาบางอย่างที่คิดไปไม่ถึงเจ้าบุญหลอกเอาผมเข้าไปพบกับสายลับพม่าชั้นหัวหน้าที่เราเคยมีอะไรผูกพันเกี่ยวข้องกันอยู่ไอ้นั่นตามมาดักพบผมและดูท่าทางมันไม่พอใจนักหรอกยังเดาไม่ถูกว่าคืนนี้มันจะลงเอยในรูปไหน สายตาของหล่อนที่เงยขึ้นจ้องเต็มไปด้วยความเป็นห่วงกังวล บอกให้รู้ล่วงหน้าเสียก่อนนะคะว่าจะต้องให้ฉันทำอะไรบ้างไม่งั้นฉุกเฉินจะตัดสินใจไม่ถูก เอาเถอะอย่าเพิ่งกังวลอยู่ในเรื่องนั้นก่อนเลย เขาบอกรัดร่างของหล่อนเข้ามาจนร่างกายทุกส่วนแนบสนิทขณะที่เคลื่อนไหวไปด้วยกันอย่างแผ่วเบาตามจังหวะเพลงยู่เมตตอบรับอาการนั้นด้วยการแนบแก้มลงกับทรวงอกดูหล่อนจะมีความสุขอย่างประหลาดที่เกิดขึ้นบนความว้าเหวสับสนและกริ่งเกรงสารพัดชนิดเฉียบคลึงริมฝีปากลงที่จอนหูของหล่อนแล้วกระซิบ ผมจะไปพบคนอีกสักคนหนึ่งก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่าการเจรจามันจะผ่านไปได้ดีหรือเปล่าหน้าที่ของคุณขณะนี้ก็คือดึงความสนใจของเจ้าหมูเอาไว้ก่อนอย่าให้มันมีโอกาสคิดได้ว่าผมไปทำอะไรที่ไหนผมบอกมันว่าผมจะฝากคุณไว้กับมันและผมจะแยกไปเล่นไพ่ คุณควรจะให้ฉันรู้ด้วยว่าระยะเวลาที่แยกไปเนี้ยคุณอยู่ที่ไหน เฉียบยัดเศษกระดาษชิ้นหนึ่งพับเล็กๆลงไปในมือหล่อน นั่นเป็นแผนผังที่จะบอกให้ว่าผมไปอยู่บริเวณไหนของอาคารหลังนี้ต่ำลงไปตากนี่ชั้นหนึ่งจะลงโดยบันไดที่มุมซ้ายด้านโน้นหรือโดยลิฟต์ก็ตามจะเป็นบริเวณพักผ่อนและก็ห้องอาบน้ำแบบเตอร์กิสทิศทางที่ผมไปจะมีลูกศรชี้บอกบอกให้รู้ไว้เท่านั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องไปตามผมยกเว้นแต่เห็นผิดสังเกตจริงๆ ฉันจะเอาอะไรเป็นเครื่องสังเกตในความผิดสังเกตเนี้ย ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าผมยังไม่โผล่เงามาให้เห็นหล่อนพยักหน้านิดนึง แล้วทางด้านนี้สำมะเลเทเมาก็ไอหมูทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้ยกเว้นอย่างเดียวอะไรคะอย่ายอมเสียตัวให้กับมันหล่อนเงยหน้ามองดูเขาอีกครั้ง ถ้าพลาดล่ะ คนอย่างคุณจะไม่มีวันพลาดในเรื่องแบบนี้หรอกยกเว้นแต่เจตนาเท่านั้น ยูเมทำตาปลอยลงจูบที่ปลายคางเขา ไม่แน่นะคะอาจจะพลาดก็ได้ฉันยิ่งเป็นคนใจอ่อนในเรื่องแบบนี้อยู่ด้วย เฉียบหัวเราะหึหึไม่สนใจต่อถ้อยคำอาการของหล่อนที่เจ้าตัวเจตนาทิ้งให้เป็นข้อกังวลคิดสำหรับเขาก่อนเพลงจบเสียด้วยซ้ำเขาฉุดหล่อนกลับออกมาพบสุรพลที่นั่งรออยู่ก่อนแล้วทั้งๆที่อยู่เมอิดเอื้อนอยากจะเต้นรำอยู่กับเขาให้นานที่สุดแต่หล่อนก็ขัดไม่ได้ พอมาถึงพ่อค้าปืนเถื่อนก็ส่งมือแม่สาวน้อยซึ่งแท้ที่จริงระเบิดมหาปลาไหลทั้งโลกให้แก่นายสุรพลแล้วก็ฉากออกไป เขาเลี่ยงออกมายังบริเวณคาสิโน กวาดสายตาไปรอบๆอย่างระแวดระวังแล้วก็เกรโดยไม่ให้ตนเองเป็นเป้าหมายสังเกตของใครตรงไปยังบันไดสำหรับขึ้นลงโดยปลีกห่างออกมาจากลิฟต์เสีย จากนั้นก็ผลุบลงบันไดไปยังชั้นถัดไป บริเวณนั้นจัดไว้เป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนอารมณ์ของแขกซึ่งมาเล่นการพนันมันมีทั้งห้องพิเศษสำหรับฉายภาพยนตร์ลามกและห้องชำระหนี้ระหว่างลูกหนี้ที่เป็นสตรีกับเจ้าหนี้ที่เป็นบุรุษสุดแล้วแต่จะจ่ายกันในลักษณะไหน ภายในห้องที่จัดสรรไว้อย่างเรียบร้อยมิดชิดยิ่งกว่าห้องนอนของโรงแรมชั้นเดินลุกมีระเบียงทางเดินอันยาวเหยียดและหักโค้งเป็นมุมซิกแซกออกไปสู่ส่วนซึ่งเป็นห้องนวดและอาบน้ำแร่ตลอดจนห้องอบไอน้ำแล้วก็ผ่านเขตด้านริมสุดกั้นไว้ด้วยม่านกำมะหยี่สีหนักอันเป็นบริเวณพิเศษสุดของเจ้าของคาสิโนมีไว้รับรองแขกชั้น วี ไอ พี ของตนเท่านั้น ชายร่างแข็งแรงสองคนในเครื่องแต่งกายชุดราตรีกำลังนั่งเล่นฮอตกันอยู่ที่โต๊ะไฟเบอร์เล็กๆบนโต๊ะมีแก้ววิสกี้คนละแก้วทันทีที่เฉียบแหวกม่านเข้าไปเงียบๆทั้งสองหันมามองแล้วก็พรวดลุกขึ้นยืนปราดเข้ามาทันที คุณเข้ามาทำไมต้องการพบใครเฉียบยิ้มให้บุยปากไปที่ประตูห้องเบื้องหลังคนทั้งสอง พ่อเลี้ยงบุญใหม่อยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอฉันมีธุระต้องการเข้าไปพบเขาด่วนที่สุด คุณกลับออกไปก่อนดีกว่าพ่อเลี้ยงยังไม่ต้องการพบใครทั้งสิ้นในเวลานี้ ลักษณะของทั้งสององครักษ์บอกให้ทราบชัดว่าจะไม่ยอมให้อะไรผ่านเข้าไปรบกวนเจ้านายทั้งสิ้นต่อให้แมลงวันสักตัวและพร้อมที่จะปฏิบัติการทุกอย่างไม่ว่ารุนแรงขั้นไหนเพื่อจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์แห่งคำสั่งไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มีข้อยกเว้นทั้งนั้นแหละสหายฉันเชื่อว่าพ่อเลี้ยงคงอยากจะพบฉันเหมือนกันและเขาคงไม่พอใจถ้านายจะขัดขวางฉัน ทั้งสองยังยืนตระหง่านขวางหน้าเขาอยู่เช่นนั้นพร้อมกับสั่นศีรษะอย่างเฉียบขาด ทำไมคุณไม่ใช้โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาก่อนไม่มีคำสั่งอนุญาตคุณเข้าไปไม่ได้หรอก พร้อมกับพูดหนึ่งในสองปลดดุมเสื้อราตรีให้ขยายกว้างออกแล้วเท้าเอวบอกให้ทราบชัดโดยอาการชนิดนั้นว่าถ้าจำเป็นขึ้นมาก็สามารถจะเคลื่อนไหวเพื่อทำการอย่างหนึ่งอย่างใดได้ทันที และเฉียบก็หมายตากำหนดส่วนสัตว์ของเจ้าคนนั้นไว้แล้วเพียงแต่ชำเลืองแวบเดียวระหว่างที่พูดด้วยอาการเรียบๆปกติกับอีกคนหนึ่งซึ่งมีความน่ากลัวน้อยกว่าอ๋อนี่แปลว่าฉันจะต้องกลับออกไปแล้วก็ใช้โทรศัพท์ติดต่อพูดกับเขาเข้ามาก่อนอย่างนั้นสิ กากคนในอาภรณ์ของอารยชนสแยะกระชากเสียงห้วนห้วนใช่โทรศัพท์ในห้องไม่อยู่แล้วคุณเรียกมาได้แต่เขาจะรับสายหรือเปล่าไม่รู้ที่แน่ๆก็คือคุณจะเข้าไปโดยที่เขาไม่ได้สั่งอนุญาตไม่ได้ เบอร์อะไรโทรศัพท์ในนั้นเสียงของเขาอ่อนลง ไม่รู้เว้ยออกไปพ้นๆดีกว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัว คราวนี้เจ้าคนที่ยืนเท้าเอวอยู่ระเบิดออกมาอย่างข่มขู่คุกคาม ชายผู้นั้นจ้องลงไปถนัดใจในสายตาของคนทั้งคู่หัวเราะเหมือนจะแก้เก้อพยักหน้าแล้วหมุนตัวกลับช้าๆทว่าพอหันไปได้เพียงครึ่งตัวก็หมุนกลับมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ช้าแล้วมันเร็วที่จนองครักษ์ทั้งสองของพ่อเลี้ยงบุญใหม่ดูไม่ทันและไม่รู้สึกตัว คนใหญ่กว่าที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายมือซึ่งหมายตาไว้ก่อนแล้วถูกกระแทกเต็มเหนียวสุดแรงเกิดด้วยฮุกต่ำปะทะเข้ากลางลิ้นปี่อย่างพอเหมาะพอเจาะเสียงของแข็งกระทบของอ่อนดังสนั่นหวั่นไหวชายผู้นั้นไม่ปรากฏเสียงร้องหรืออุทานใดๆออกมาได้แม้แต่คำเดียวนอกจากปฏิกิริยาอันบูดเบี้ยวที่ปรากฏอยู่บนสีหน้างอตัวลงซึ่งก็พอดีกับเข่าซ้ายที่ลอยกระทงขึ้นไปรับกับครึ่งปากครึ่งจมูกส่งร่างที่กำลังงอเป็นกุ้งเผานั้นให้พังงะตีนหลุดลอยจากพื้นแล้วก็ถล่มเหมือนต้นตาลถูกฟ้าผ่า คนที่สองขยับตัวแต่มันก็ช้าไปเสียแล้วสำหรับฝ่ายที่คำนวณกะการไว้พร้อมสับล่วงหน้าก่อนจะพ้นรัศมีขายาวๆของเฉียบรองเท้าราตรีหัวแหลมก็ตวัดตูมเข้าหาในตำแหน่งที่ตั้งของกระเพาะปัสสาวะอันเป็นจุดอ่อนและเป้าหมายที่เข้าถึงง่ายที่สุดเจ้านั่นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดมือที่วาดไปที่เอวด้านหลังเพื่อจะแตะด้ามเปินกลายเป็นอัมพาตหงิกงอลงชั่วขณะแล้วก็เป็นขณะที่มันไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองใดๆได้ทั้งสิ้นนอกจากจะกลายเป็นเป้าของการจู่โจมที่เต็มไปด้วยความฉับไวขีดสุดเฉียบก้าวล้ำหน้าเข้ามาชกฮุกขวาอีกครั้งในช่วงสั้นแต่ทุ่มทั้งไหล่เป็นมุมเฉี่ยวเข้าปลายคาง ใบหน้าอันแยกเขี้ยวหลับตาปีอยู่ก่อนแล้วนั้นสะบัดเริดไปด้วยแรงกระทบแล้วเข่าก็งออ่อนลู่ลงไปกองนิ่งสนิท สุภาพแล้วว่าง่ายเหมือนกับเพื่อนของมันซึ่งหลับไปก่อนแล้วทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงชั่วเสี้ยววินาทีเท่านั้นมันเร็วเสียจนคนสลบเหมือดทั้งสองคนแทบไม่ทันรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนอีท่าไหน เฉียบกระโดดเข้าไปยืนมองอย่างต้องการจะตรวจดูให้แน่ใจที่สุดว่าจำเป็นจะต้องให้ยาสลบเพิ่มเติมแก่คนใดอีกหรือไม่แล้วก็เห็นว่าไม่จำเป็นเจ้าสองคนนี่แม้จะฟื้นขึ้นมาได้ภายในสิบนาทีข้างหน้านี้มันก็จะต้องอยู่ในภาวะคนพิการชั่วคราวต่อไปอีกอย่างน้อยก็เป็นวันเลยทีเดียวหรือมิฉะนั้นก็อาจจะต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลเพราะการทักทายแบบไม่ต้องออมแรงของเขา แล้วพ่อค้าปืนเถื่อนก็เปิดประตูกระจกฝ้าของห้องอบไอน้ำเข้าไปอย่างสำรวม สิ่งแรกที่เห็นคือแม่สาวใหญ่วัยกระดังงาลนไฟคนหนึ่งในชุดผ้าเตี่ยวสีสดชนิดที่เรียกว่าบิกินีปิดล่างไว้เพียงชิ้นเท่ากระแบะมือเผยให้เห็นส่วนสัตว์อันเย้ายวนสว่างโพลนงดงามลานตากำลังยืนประคบประหงมศีรษะหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาจากตู้อบตัวแบบทันสมัยเป็นศีรษะของชายวัยกลางคนเหลืองซีดคิ้วดกสั้นกรอบตาลึกและดวงตาประดุจงูทั้งคู่ขณะนี้กำลังรีเปลืออย่างอยู่ในอารมณ์สบาย แต่จะดูอีกทีภายในห้องอันอบอาบไว้ด้วยไฟเขียวครึ้มนั้นก็มองดูเหมือนหัวคนถูกตัดแล้วตั้งไว้บนโต๊ะ วิธีประคบประหงมของหล่อนก็คือเอาผ้าขนหนูชุบโอเดอโคโลนจุ่มประคองแตะซับตัวหล่อนเองก็ก้มลงเอาแก้มลงไปเคลียร์ไคล้กับจมูกงุ้มนั้นอยู่เป็นพัลวันในลักษณะปรนเปรอบำเรออารมณ์กันเต็มที่ ตอนที่เฉียบโผล่เข้าไปดูเหมือนผ้าแถบลายดอกที่ปิดไว้ด้านบนของหล่อนจะหลวมหลุดลงมากองรอบเอวรวมอยู่กับชิ้นที่ปิดล่างปล่อยกันอย่างเต็มเต้าให้สั่นไหวกระเพื่อมเต้นเหมือนวุ้นก้อนเนื้อหน้าเชยทั้งคู่ดูจะมีส่วนในการเฉียดเช็ดใบหน้าของคนที่อบตัวอยู่ในตู้ไอน้ำด้วย เสียงหัวร่อต่อกระซิกเสียงพึมพำพูดจาเย้ายั่วกันระหว่างผู้ที่อยู่ในเครื่องอบกับผู้ปรนนิบัติแสดงถึงความสุขสันต์หรรษาไม่ได้พะวงคิดถึงสิ่งอื่นใดที่จะแปลกปลอมเข้ามาขัดขวางทั้งสิ้นและดูว่าต่างเป็นคู่ขาที่คุ้นเคยพอใจกันเป็นพิเศษ เป็นอันดีต่อกันมาก่อนมากกว่าที่จะเป็นการปรนนิบัติกันตามแบบธรรมดา เมื่อเสียงประตูปิดเบาๆของอาคันตุกะผู้ล่วงล้ำแม่สาววัยประมาณสามสิบปีเงยหน้าขึ้นจ้องอย่างฉงนรักคนตกใจ ส่วนชายกลางคนผู้นั้นซึ่งแน่ละพ่อเลี้ยงบุญไม้เวียงสีลืมตากว้างจ้องตะลึงเฉียบพ่อเลี้ยงหลุดปากออกมาจอมนักเลงยิ้มรับแม่สาวงามผวาถอนอกออกมาจากใบหน้านั้น แล้วทำท่าเหมือนจะวิ่งเข้ามาซึ่งก็พอดีกับที่อุ้งมือแข็งแรงรวบฉับไว้ให้ที่ต้นแขนอีกมือหนึ่งเอื้อมมาใส่กลอนตู้ไอน้ำจากด้านนอกอย่างรวดเร็วป้องกันไม่ให้คนที่ล่อหัวอยู่ข้างในถีบประตูออกมาได้ เฉยๆไว้หนูไม่มีอะไรหรอกเพื่อนเก่าที่รักใคร่สนิทสนมมากับพ่อเลี้ยงบุญไหมถือวิสาสะเข้ามาเยี่ยม เขาหันไปพูดนุ่มนวลกับพนักงานสาวและคว้าเสื้อกระโปรงของหล่อนที่ถอดแขวนไว้ยังราวริมห้องมาโปะให้ที่อกเปลือยพยักหน้าบอกต่อมา เรามีเรื่องจะปรึกษาหารืออะไรกันหน่อยเธอออกไปคอยข้างนอกก่อนไปเอาใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยด้วยอย่าล่อนจ้อนแบบนั้นล่ะ หล่อนยืนลืมตาโพลงเหมือนจะทำอะไรไม่ถูกในขณะนั้นแล้วแสดงอาการต่อไปว่าเรื่องอะไรที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเขาง่ายๆหรือว่าเขามีอำนาจอย่างไรจะมาบังคับสิ่งแรกที่พนักงานนวดโฉมงามคนนั้นจะทำได้อย่างคนฉลาดก็คือก้มลงไปหมายจะถอดกลอนประตูตู้อบให้แก่พ่อเลี้ยงบุญใหม่ เฉียบคว้าผมหางม้าของหล่อนไว้ก่อนที่กลอนจะถูกถอดออกลากหงายผงะเข้ามาอีกมือหนึ่งปิดปากก่อนที่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจะหลุดออกมาได้แล้วหิ้วมาที่ประตูผลักออกไปกดศีรษะของหล่อนให้ก้มไปมองเห็นองครักษ์ทั้งสองคนของพ่อเลี้ยงที่นอนม้อยกระรอกอยู่หน้าห้อง ความจริงฉันเป็นคนสุภาพและก็ให้เกียรติคนมากไม่ว่าจะเป็นใครแต่คนอื่นๆมักจะไม่ยอมสุภาพและไม่ค่อยจะให้เกียรติฉันนักหรอกจงดูไอ้สองคนนี่เป็นตัวอย่างสิแล้วก็พยายามช่วยตัวเองบ้างอย่าให้ฉันต้องทำอะไรรุนแรงนักเลยเมื่อบอกให้ออกไปก็ออกไปหรือว่าจะให้ฉันตบเธอชักดิ้นชักงอไปก่อนจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม หล่อนยืนอึกอักในลำคอพยักหน้าเป็นความหมายยอมจำนนเฉียบปล่อยมือออกช้าๆพร้อมกับยิ้มให้บุ้ยปากเตือนไปทางม่านด้านนอกพนักงานนวดโฉมงามรีบลนลานเก็บชุดกระโปรงของหล่อนที่ตกอยู่ขึ้นมาแล้วเปิดอ้าวออกไปโดยเร็ว ห้องซึ่งบัดนี้เจ้าพ่อแห่งนครเขลางดิ้นคลุกคลักอยู่ในตู้อบลากเก้าอี้ตัวหนึ่งมานั่งลงอย่างเรียบร้อยใกล้ๆมาไม้ไหนนี่เฉียบ พ่อเลี้ยงร้องถามมาเสียงสั่นไปด้วยความโกรธและความตระหนกเกรงเกรงละคนกัน ใจเย็นๆพ่อเลี้ยงผมมาดีไม่ได้มาร้ายหรอกเราคนกันเองแท้ๆเห็นหน้าผมไม่เห็นจะต้องทำท่าเหมือนกับผีแบบนั้นเลย แล้วมันเรื่องอะไรกันเนี่ยโยกไม่โยกก็พรวดพราดเข้ามาโดยไม่ให้ผมรู้ตัวเลยซ้ำยังใส่กลอนตู้อบอีก เฉียบหัวเราะ ถ้าให้รู้ตัวพ่อเลี้ยงก็คงไม่มีเวลาว่างสำหรับผมหรอกเลยต้องยอมเสียมารยาทแบบนี้แหละรู้ไม่ใช่เหรอคนอย่างผมถ้าจะพบใครต้องพบให้ได้และผมก็มีธุระที่จะต้องพบพ่อเลี้ยงด้วยหรือว่าเดี๋ยวนี้พ่อเลี้ยงไม่อยากจะเห็นหน้าในเฉียบหุ้นส่วนคนสำคัญที่ร่วมงานกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เจ้าพ่อลำปางขยับตัวอย่างอึดอัดอุณหภูมิของไอน้ำในตู้อบเริ่มจะทวีขึ้นเพราะปราศจากผู้คอยเฝ้าควบคุมจนกระทั่งเขาเริ่มจะทนไม่ได้นี่เปิดประตูตู้ให้หน่อยเถอะในที่สุดพ่อเลี้ยงก็ฝืนใจพูดพยายามทำเสียงให้เป็นปกติ ใบหน้าของหุ้นส่วนของเถื่อนยังคงยิ้มเรื่อยๆอยู่เช่นนั้น ผมเข้ามาในตอนนี้ก็เป็นการรบกวนพ่อเลี้ยงพออยู่แล้วยายต้องรบกวนทำลายความสำราญอะไรอีกเลยตามสบายเถอะเราคนกันเองไม่ใช่ใครอื่นนั่งอบไปพลางคุยกันไปพลางก็ได้มันร้อนเสือเฒ่าระเบิดออกมาเฉียบเลิกคิ้วทำหน้าตื่นเขาหันไปจัดการกับสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิทำทีเหมือนจะปรับระดับไอน้ำภายในตู้ให้แต่แล้วพ่อเลี้ยงก็ดิ้นกระเดวศีรษะผงะเริดขึ้นอย่างทุรนทุรายตะโกนลั่นมาเฮ้ยจะนึ่งสดกันหรือยังไงปล่อยไอน้ำเข้ามาอีกทำไมลดลงสิโว้ยอ้าวตายห่าว่าก็ว่าจะลดความร้อนให้นั่นแหละไงมันถึงกลับกลายเป็นเพิ่มก็ไม่รู้ปุ่มไหนล่ะที่ลดไอน้ำน่ะ เฉียบอุทานหน้าเตือนอยู่เช่นนั้นเอามือคลำงุ่มง่ามอยู่ตามหน้าปัดตู้อบทันสมัยในขณะที่พ่อเลี้ยงบุญไหมตาเหลือกตะเบงเสียงร้องสบถด่าขโมงโฉงเฉงต่อมาเขาจึงลดระดับอุณหภูมิลงพร้อมกับถอนใจเฮือกใบหน้าของเสือเฒ่าขนาดนี้ขาวซีดเหงื่อผุดเต็มหน้ามีอาการเหมือนจะเป็นลม นี่นายจะไม่ยอมให้ฉันออกไปก่อนหรือยังไงมีอะไรก็พูดกันได้เมื่อฉันออกจากไอ้ตู้นี่ นั่งอยู่ในนั้นไปพลางๆเถอะพ่อเลี้ยงมันจะทำให้เราพูดอะไรกันได้อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยพ่อเลี้ยงเป็นคนโมโหร้ายซะด้วยประเดี๋ยวออกมาข้างนอกนายเฉียบพูดอะไรผิดหูก็ลุกขึ้นเตะนายเฉียบซะเปล่าๆคำพูดของหุ้นส่วนนอกกฎหมายอ่อนๆเหนื่อยๆฟังดูเป็นของเล่นสนุกก็จริงแต่คนอย่างเจ้าพ่อเขลางก็ย่อมจะเข้าใจได้ดีว่ามันมีความหมายที่เหี้ยมเกรียมดุดันเพียงไร ตระหนักตนเองว่าเขาเสียท่าและตกอยู่ในที่อับจนแล้วภายใต้อาการสังสรรค์ปราศัยกันในแบบเพื่อนฝูงกันเองความในอันลึกล้ำทั้งหลายมันอยู่ที่แววตาของกันและกันไม่ได้อยู่ที่คำพูดซึ่งไม่มีอะไรเป็นน้ำหนัก และเสือเฒ่าก็ฉลาดพอที่จะไม่โวยวายต่อไปให้เปล่าประโยชน์ในเมื่อเล็งเห็นอยู่แล้วว่าเทวดาหน้าไหนก็ไม่สามารถจะมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ร้ายของเขาได้นอกจากเล่ห์เหลี่ยมและวาจาของตนเอง เอาละมีอะไรก็ว่าไปแต่พับผ่าเสือว่าเฉียบผมอยากจะออกจากไอ้ตู้หาหานี่เต็มทีแล้วอบมานานพอสมควรทีเดียวอยากจะแช่น้ำในอ่างมากกว่า พูดแล้วบุญใหม่ก็หัวเราะอย่างจะให้เห็นว่าเป็นเรื่องขบขัน เฉียบดีอยู่อย่างหนึ่งเขาเป็นคนไม่ชอบทำหน้าดุหรือว่ามีท่วงท่ากิริยาเหี้ยมหาญกร้าวกระด้างกับใครแม้ว่าเตรียมจะลงดาบกับใครสักคนหนึ่งคุณลักษณะเช่นนี้มันน่ากลัวยิ่งนักสำหรับปรปักษ์ของเขาอย่างน้อยทำให้อ่านใจหรือคะเนความคิดอย่างใดไม่ได้ทั้งสิ้น ประเดี๋ยวก่อนก็ได้ทำไมรังเกียจเดี๋ยวในเฉียบปรนนิบัติขัดสีให้พ่อเลี้ยงเองแต่มือผมสากหน่อยนะไม่ได้นุ่มเหมือนอีหนูทั้งหลายหรอกว่าแต่ เขาจุดบุหรี่ปากก็พูดต่อมาว่า คงไม่รู้กระมังว่าผมตามหาตัวพ่อเลี้ยงมาหลายวันแล้วละพบตัวยากเหลือเกินโธ่เฉียบ เสือเฒ่าครางพร้อมกับฝืนยิ้มอย่างแสดงให้เห็นว่ากลัดกลุ้มหนักอกหนักใจต่อเหตุการณ์ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ผมกำลังดวงไม่ดีต้องออกจากลำปางวิ่งหาที่หลบตัวซุกหัวเป็นหมาถูกน้ำร้อนทั้งหลายแหล่อะไรก็รู้กันอยู่แล้วคุณเองก็พบกับลูกชายผมแล้วไม่ใช่เหรอ หุ้นส่วนก้มหัวลงยานคางใช่ ผมพบสีเทพแล้วก็นั่นนะสิก็น่าจะเข้าใจกันดีนายเฉียบนะเข้าใจพ่อเลี้ยงดีแต่พ่อเลี้ยงต่างหากที่ไม่สู้จะเข้าใจในเฉียบนัก เขาพูดแบบตัดพ้อด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลมองยิ้มยิ้มที่ใบหน้าอันโผล่ออกมาจากตู้อบแค่คอระยะห่างพอที่จะเอื้อมมือไปหมุนเล่นได้อย่างสบาย ผมเองก็เชื่อว่าเรื่องราวทั้งหลายแหล่สีเทพคงจะส่งข่าวให้พ่อของเขารู้หมดแล้วมันมีหลายอย่างหลายเรื่องเหลือเกินที่ผัวพันยุ่งเหยิงดุงดังกันไปหมดทั้งในกิจการที่เรามีหุ้นส่วนผูกพันกันอยู่และทั้งในด้านส่วนตัวของผมกับพ่อเลี้ยงยิ่งเราไม่มีโอกาสจะพบกันนานออกไปเท่าไหร่ปัญหามันก็จะทับถมทวีขึ้นเพียงนั้นผมเลยต้องเลือกเอาวิธีให้เราได้พบกันซะก่อนดีกว่าที่จะไม่พบกันอีกแล้วตลอดไป ก็ดีเหมือนกันมีอะไรก็จะได้พูดกันเสียให้รู้เรื่องขาวสะอาดไป